เลยล่ะเพราะอยู่บ้านนี่เขาเป็น หมาที่ดีมากเลยรถร้านเนี่ยเขาพอเขาเห็นเนี่ยนะเขาจะกระโดดขึ้นเลยกระโดดขึ้นเลย
อืม
แต่เขาห่างมาหกเดือนกว่าแล้ว
ถ้าเขาจำไม่ได้แล้วเขาไม่ยอมไปด้วยเราทำไงครับ
ก็อยากจะ ช่วยให้เอาขึ้นรถไปให้ ให้หน่อยขึ้นรถช่วยช่วยดักจับขึ้นรถให้หน่อย
อือฮึ อืมอืมอืม
เพราะอยากได้เขากลับไป
อือฮึ
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้ผมประสานปศุสัตว์ให้แล้วปศุสัตว์กำลังมาพี่น้องช่วยส่งกำลังแรงใจมาเยอะๆนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือ
เรียกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้
ยังยังตื่นตัวอยู่นะคะก็อาจจะต้องเดินตาม
ตื่นแล้วครับ บรรยายด้วย
หกเดือนที่ตามหานะคะ
ครับตอนนี้ลักกี้เดินหนีนะครับเขาตื่นตัวมากเลยนะครับ
พี่ใช่หมาพี่หรือเปล่า ใช่หมาพี่หรือเปล่าครับ
หายแถวไหนครับ
เอ่อ แม่เหรอคะ
ครับฝากฝากไว้ที่ไหนครับ
ฝากไว้ที่บ้านแม่ค่ะ
แถวอยู่แถวไหนครับตำบลอะไร หรือว่าอยู่แถวนี้
ไม่พี่ตกลงสรุปเป็นหมาพี่ไหม
เดี๋ยวลองลองดูว่าใช่ป่ะ
แต่หน้าเขาเหมือนไหมครับคิดว่าใช่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเอารูปมาด้วย
ชื่อโคล่าใช่ไหม
พอล่า
ทีนี้เจ้าหนึ่งนะครับมาแล้วครับเจ้าหนึ่งมาตามนะครับที่บอกว่าเป็นหมาเขานะครับอันนี้บอกว่าชื่อโคล่านะครับ ที่บอกว่าชื่อโคล่านะฮะ
ครับยังตื่น